สวัสดีครับ ผมครูหนึ่งนะครับ มาต่อกันที่หัวข้อ 1.2 บอกชื่อโน้ตและหาตำแหน่งที่สูงขึ้นหรือต่ำลง 1 Octave หรือ 2 Octave ในหัวข้อนี้พระเอกเลยก็คือคู่ 8 คุณมองคู่ 8 ออก คุณจะทำได้ง่ายและเร็ว คู่ 8 ก็คือ Octave เพราะฉะนั้นมาดูสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับ Octave หรือคู่ 8 กันก่อนครับ Octave หรือคู่ 8 ถ้าเรียกให้ถูกจริงๆก็คือ Perfect Eighth คู่ 8 Perfect แต่ Perfect คืออะไรอย่าเพิ่งไปสนใจครับสำหรับตอนนี้แค่จำไว้ว่ามันเป็นคู่ 8 ก็พอ ส่วนเรื่องคุณภาพเสียงของคู่ระยะ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกรายละเอียดในหัวข้อหลัก Interval กันอีกทีครับ มีวิธีสังเกต Octave หรือคู่ 8 ง่ายๆเลยก็คือตำแหน่งของโน้ตทั้ง2ตัวจะไม่เหมือนกัน ถ้าโน้ตตัวล่างอยู่ที่เส้น โน้ตด้านบนก็จะอยู่ที่ช่อง และระหว่างโน้ตที่เป็นคู่กันจะคั่นด้วยช่อง 3 ช่อง เส้น 3 เส้น วิธีจำแบบง่ายๆ จำว่ามันคั่นด้วยเส้น 3 เส้นก็พอครับ แต่อย่าลืมเรื่องสำคัญว่าโน้ตทั้ง2ตัวตำแหน่งต้องต่างกัน หรือถ้าโน้ตตัวล่างอยู่ที่ช่อง โน้ตบนก็ต้องอยู่ที่เส้น และคั่นด้วยเส้น 3 เส้นกับช่อง 3 ช่อง วิธีสังเกตแบบง่ายๆ ก็เหมือนเดิมครับ คือจำว่าระหว่างโน้ต2ตัวจะคั่นด้วยเส้น 3 เส้น และตำแหน่งโน้ตทั้งคู่ต้องต่างกัน ซึ่งถ้าใครฝึกคอร์สแบบฝึกอ่านโน้ตแบบตัวอักษรของผมมาแล้ว เรื่องมอง interval พวกนี้หมูๆเลยครับ ต่อไปจะเป็นสัญลักษณ์ทางดนตรีเกี่ยวกับ Octave ที่เราอาจจะมีโอกาสได้เจอในเพลงหรือแบบฝึกต่างๆ ซึ่งในที่นี้สัญลักษณ์แถวแรกด้านซ้ายเป็นเลข 8 มันหมายถึง 1 Octave ส่วนด้านขวาเลข 15 หมายถึง 2 Octave สัญลักษณ์แถว 2 ด้านซ้ายเป็นเลข 8 ต่อด้วย VA ย่อมาจาก Ottava Ottava หมายถึงสูงขึ้น 1 Octave สัญลักษณ์แถว 2 ด้านขวา 15 MA ย่อมาจาก Quindicesima หมายถึงสูงขึ้น 2 Octave สัญลักษณ์แถวล่างสุด ด้านซ้ายเป็นเลข 8 VB คือ Ottava Bassa หมายถึงต่ำลง 1 Octave สัญลักษณ์ด้านขวา 15 MB คือ Quindicesima Bassa หมายถึงต่ำลง 2 Octave ถ้าอยากฟังสำเนียงศัพท์เหล่านี้จริงๆ รบกวนไปพิมพ์ที่อากู Translate แล้วกดฟังเองนะครับ สัญลักษณ์พวกนี้ก็จำง่ายครับ 8 คือ Octave 15 ก็คือ Double Octave ส่วน A คือสูงขึ้น และ B ก็คือต่ำลง ถ้าโน้ตหรือกลุ่มโน้ตมี octava กำกับ ก็ให้เล่นโน้ตนั้นเสียงสูงขึ้นจากที่เห็น1 Octave แต่ถ้ามี octava bassa กำกับ ก็ให้เล่นโน้ตนั้นเสียงต่ำจากที่เห็น1 Octave ซึ่งเลข 8 ก็คือเล่นโน้ตชื่อเดียวกันให้ต่ำหรือสูงจากเดิมเป็นคู่ 8 นั่นเองครับ เพิ่มเติมนิดนึง วิธีนับให้เริ่มต้นนับโน้ตที่กำหนดมาเป็น 1 นะครับ อย่าเริ่มต้นนับที่ตัวถัดไป ในทำนองเดียวกัน ถ้าโน้ตหรือกลุ่มโน้ตมี quindicesima กำกับ ก็ให้เล่นเสียงโน้ตเหล่านั้นสูงจากที่เห็น2 Octave แต่ถ้ามี quindicesima bassa กำกับ ก็ให้เล่นโน้ตต่ำจากที่เห็น2 Octave ซึ่ง 15 ในที่นี้ก็หมายถึง การเล่นโน้ตชื่อเดียวกันให้สูงหรือต่ำจากเดิมเป็นคู่ 15 นั่นเองครับ คราวนี้กลับมาสู่เนื้อหาของหัวข้อหลัก 1.2 นะครับ บอกชื่อโน้ตแล้วหาตำแหน่งที่สูงขึ้นหรือต่ำลง1 Octave หรือ2 Octave ตามแต่โจทย์กำหนดมา ผมจะแบ่งหน้าจอของตัวอย่างออกเป็น2ฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นการบอกชื่อโน้ตและหาโน้ต1 Octave ส่วนฝั่งขวาจะเป็นการบอกชื่อโน้ตและหาโน้ต2 Octave และแต่ละฝั่งจะแบ่งย่อยออกเป็น2ส่วน ซึ่งโดยรวมเราจะมองเห็นหน้าจอเป็น4ส่วน ส่วนที่1กับ3จะเป็นการหาโน้ตที่สูงขึ้น และส่วนที่2กับ4ก็จะเป็นการหาโน้ตที่ต่ำลง เพิ่มเติมครับ หลังจากนี้ถ้าคุณมีโอกาสได้ทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเนื้อหานี้ในหนังสือทฤษฎีดนตรีสากล หรือไปสอบที่ไหน ส่วนใหญ่ผู้เขียนหรืออาจารย์ที่ออกข้อสอบจะใช้ Clef คละกันนะครับ แต่ตอนนี้เพื่อไม่ให้เกิดความสับสน ผมจะอธิบายโดยยกตัวอย่างเรียงไปทีละ Clef แต่ไม่ว่าจะเป็น Clef ไหน มันก็ใช้หลักการเหมือนกันครับ ถ้าคุณเข้าใจหลักการ คุณก็จะหาคำตอบได้ในทุก Clef ยิ่งถ้าคุณมองคู่ 8 ออกยิ่งง่ายเลยครับ ขั้นตอนแรกก็เหมือนกับการอ่านโน้ตปกติ คือดู Clef แล้วหาตำแหน่ง middle C C4 จากนั้นนึก C octave ถัดไปไว้คร่าวๆก่อน ช่องเว้น3เส้น เส้นเว้น3ช่อง นึกไว้เลยครับ ส่วนวิธีคิดที่ผมจะยกตัวอย่างให้ดูมี2วิธีเหมือนเดิมนะครับ คือหาคำตอบโดยการนับโน้ต สลับกับการหาคำตอบโดยการอ่านจาก interval เผื่อมีใครสงสัยนะครับ ในเมื่อผมเคยบอกว่าไม่แนะนำให้ใช้วิธีนับ ทำไมผมถึงเอามายกตัวอย่าง เพราะผมคิดว่าน่าจะมีหลายคนที่เริ่มต้นจากศูนย์ อ่านโน้ตยังไม่เป็น หรืออ่านโน้ตเป็นแต่นึกโน้ตไม่ออกในบางครั้ง ด้วยวิธีนี้จะทำให้เราเอาตัวรอดได้นะครับ แต่ยังไงก็ไม่แนะนำครับ อ่านด้วย interval หรือจำให้ได้จะดีกว่า จากตัวอย่างเราจะเริ่มที่บอกชื่อโน้ตที่กำหนดมา แล้วหาโน้ตที่สูงจากเดิม 1 octave ส่วนที่ 1 Clef ที่กำหนดมาคือ G clef ซึ่ง C4 จะอยู่เส้นน้อยเส้นที่ 1 ด้านล่างของ staff โจทย์แรกเป็นโน้ตที่อยู่ช่องที่ 1 ของ staff เริ่มต้นด้วยการหาชื่อโน้ตก่อน ถ้าจำได้ว่า G clef เส้นที่ 2 ถูกกำหนดให้เป็นโน้ต G ก็นับง่ายหน่อย แต่ถ้าจำได้แค่ middle C ก็นับไล่ขึ้นมาครับ คำตอบโน้ตตัวนี้คือ F4 แต่ยังไม่เสร็จนะครับ อย่าลืมว่าเราต้องหาคำตอบ 2 อย่าง เมื่อหาชื่อโน้ตได้แล้ว จากนั้นให้หาและเขียนโน้ตสูงขึ้นจากเดิม 1 octave ก็นับชื่อโน้ตจาก 1 ถึง 8 ช่องเส้นช่องเส้นช่องสลับขึ้นไปเลยครับ อย่าลืมว่าให้เริ่มต้นนับโน้ตที่กำหนดมาเป็น 1 อย่าเริ่มที่โน้ตถัดไป ไม่งั้นจะผิดหมดนะครับ นับไปจนถึง 8 สรุปคำตอบทั้งหมดของข้อนี้ก็คือ โน้ตคู่นี้ชื่อว่า F และโน้ตที่สูงขึ้น 1 octave ที่ต้องเขียนลงไป ซึ่งผมใช้โน้ตเป็นสีเทา จะอยู่เส้นที่ 5 ของ staff โจทย์ข้อที่ 2 จะหาคำตอบโดยการใช้ interval โน้ตที่กำหนดมาอยู่เส้นน้อยเส้นที่ 5 ด้านล่างของ staff ก็คิดเริ่มจาก middle C หา C3 ที่ต่ำลงไป เส้นเว้น 3 ช่อง โจทย์เป็นโน้ตที่ต่ำกว่า C3 เป็นคู่ 2 เพราะฉะนั้นคำตอบโน้ตตัวนี้ก็คือ B2 จากนั้นหาตำแหน่งและเขียนโน้ตสูงขึ้นจากเดิม 1 octave จิบๆครับ ถ้ามองคู่ 8 ออก เส้นเว้น 3 ช่อง คำตอบทั้งหมดของข้อนี้ โน้ตทั้ง 2 ตัวคือ B และโน้ตที่สูงขึ้นไป 1 octave สีเทา อยู่ใต้เส้นน้อยเส้นที่ 1 ด้านล่างของ staff ต่อไปส่วนที่ 2 Clef ที่กำหนดมาคือ F clef หา middle C และกำหนด C octave ต่างๆ ไว้คร่าวๆ ส่วนนี้จะเป็นการหาชื่อโน้ตและเขียนโน้ตต่ำลงไปจากโจทย์ 1 octave นะครับ โจทย์นี้จะหาคำตอบโดยการนับ โน้ตที่กำหนดมาอยู่เหนือเส้นน้อยเส้นที่ 8 ด้านบนของ staff แรกสุดหาชื่อโน้ตก่อน โดยเริ่มจาก C4 นับให้เบื่อกันไปข้างเลยครับ คำตอบโน้ตที่กำหนดมาคือ D6 จากนั้นหาและเขียนโน้ตที่ต่ำจากโจทย์ 1 Octave ก็นับย้อนลงมาเป็นคู่ 8 สรุปคำตอบทั้งหมดของข้อนี้คือ โน้ตทั้งสองตัวมีชื่อว่า D และโน้ตที่ต่ำลงมาจากโจทย์ 1 Octave อยู่ที่เส้นน้อยเส้นที่ 5 ด้านบนของ staff โจทย์ข้อ 4 จะหาคำตอบโดยการใช้ interval โน้ตที่กำหนดมาอยู่ช่องที่ 4 ของ staff ถ้าหาจากหัวของ F clef เส้นที่ 4 ก็ง่ายเลย แต่ต่อให้หาจาก middle C ก็ง่ายเหมือนกัน เพราะมันเป็นคู่ 4 ต่ำลงมาจาก middle C คำตอบโน้ตตัวนี้คือ G3 จากนั้นหาและเขียนโน้ตที่ต่ำลงมา 1 octave โอ้ย ทำไมมันง่ายแท้นอช่องเว้น 3 เส้น สรุปคำตอบทั้งหมดของข้อนี้คือ โน้ตทั้งสองตัวมีชื่อว่า G และโน้ตที่ต่ำลงมาจากโจทย์ 1 octave อยู่เส้นที่ 1 ของ staff ต่อไป ฝั่งขวา 2 ส่วนที่เหลือจะเป็นการบอกชื่อโน้ตและหาตำแหน่งโน้ตที่สูงขึ้นหรือต่ำลงจากโจทย์ 2 octave นะครับ ส่วนที่ 3 Clef ที่กำหนดมาคือ Alto Clef ซึ่งก็คือ C Clef ชนิดหนึ่งนั่นเอง แรกสุดหา C4 และกำหนด C Octave ต่างๆ ไว้คร่าวๆ ส่วนที่ 3 นี้จะเป็นการบอกชื่อโน้ตและเขียนโน้ตสูงขึ้นจากโจทย์ 2 Octave นะครับ โจทย์คือโน้ตที่อยู่เส้นน้อยเส้นที่ 4 ด้านล่างของ staff เริ่มด้วยการหาชื่อโน้ตที่กำหนดมาโดยนับลงมาจาก middle C คำตอบโน้ตที่กำหนดมาชื่อ E2 จากนั้นนับชื่อโน้ตขึ้นไปด้วยเลข1ถึง15 เพราะคู่ 15 ก็คือ2 octave เวลาคุณนับเองระวังจะพลาดนับข้ามช่องหรือข้ามเส้นไปนะครับ สรุปคำตอบทั้งหมดของข้อนี้คือ โน้ตทั้งสองตัวมีชื่อว่า E และโน้ตที่สูงขึ้นจากโจทย์2 octave อยู่เส้นที่ 4 ของ staff โจทย์ต่อไปจะหาคำตอบโดยใช้ interval โน้ตที่กำหนดมาอยู่เหนือเส้นที่ 5 ด้านบนของ staff เริ่มด้วยการหาชื่อโน้ตของโจทย์ที่กำหนดมาโดยเทียบจาก middle C โจทย์เป็นคู่ 6 กับ C4 จะได้คำตอบว่าโน้ตตัวนี้ชื่อ A4 จากนั้นหาและเขียนโน้ตที่สูงขึ้นจากโจทย์ขึ้นไป 2 Octave ช่องเว้น 3 เส้น เส้นเว้น 3 ช่อง สรุปคำตอบทั้งหมดของข้อนี้คือ โน้ตทั้ง 2 ตัวมีชื่อว่า A และโน้ตที่สูงกว่าโจทย์ 2 Octave อยู่เหนือเส้นน้อยเส้นที่ 7 ด้านบนของ staff มีข้อสังเกตระหว่าง Octave กับ Double Octave นิดนึงครับ สำหรับ Octave โน้ตที่เป็นคู่กันตำแหน่งจะไม่เหมือนกัน แต่สำหรับ 2 Octave โน้ตที่คู่กันตำแหน่งจะเหมือนกันนะครับ มาต่อกันที่ส่วนสุดท้ายส่วนที่ 4 โจทย์แรกจะหาคำตอบโดยการนับ Clef ที่กำหนดมาคือ C Clef แบบ Tenor แรกสุดหา C4 และกำหนด C Octave ต่างๆไว้คร่าวๆ ในส่วนนี้จะเป็นการบอกชื่อโน้ตและเขียนโน้ตที่ต่ำลงจากโจทย์ 2 Octave โน้ตที่กำหนดมาอยู่เส้นน้อยเส้นที่ 4 ด้านบนของ Staff แรกสุดหาชื่อโน้ตโดยเริ่มนับจาก C4 คำตอบ โน้ตตัวนี้คือ F5 จากนั้นหาและเขียนโน้ตที่ต่ำลงมาจาก F5 เป็น Double Octave โดยการนับลงมาเป็นคู่ 15 สรุปคำตอบทั้งหมดของข้อนี้คือ โน้ตทั้งสองตัวมีชื่อว่า F และโน้ตที่ต่ำกว่าโจทย์ 2 Octave อยู่เส้นที่ 2 ของ Staff โจทย์สุดท้ายแล้วนะครับ จะหาคำตอบโดยใช้ interval โน้ตที่กำหนดมาอยู่ใต้เส้นที่ 1 ของ Staff แรกสุดหาชื่อโน้ตโดยเทียบจาก middle C มันต่ำกว่า middle C เท่ากับ 1 octave พอดี แม่ทำไมมันง่ายแท้เหรอ เพราะฉะนั้นคำตอบโน้ตตัวนี้ก็คือ C3 จากนั้นหาและเขียนโน้ตที่ต่ำกว่าโจทย์ลงไป 2 octave ช่องเว้น 3 เส้น เส้นเว้น 3 ช่อง สรุปคำตอบทั้งหมดของข้อนี้คือ โน้ตทั้ง 2 ตัวมีชื่อว่า C และโน้ตที่ต่ำกว่าโจทย์ 2 octave อยู่เส้นน้อยเส้นที่ 7 ด้านล่างของ staff จบแล้วนะครับสำหรับบทที่ 1 มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆที่ผมอยากจะฝากไว้คือ หลังจากทบทวนบทนี้จนเข้าใจเป็นอย่างดีแล้ว หาหนังสือทฤษฎีดนตรีสากล มาลองทำแบบฝึกเหล่านี้ดูนะครับ เพราะการฟังเพียงอย่างเดียวมันได้แค่ความเข้าใจ แต่คุณจะใช้เป็นหรือทำถูกต้องจริงหรือไม่ ต้องลงมือทำด้วยตนเองก่อนครับถึงจะรู้ ส่วนหนังสือทฤษฎีดนตรีสากล ถ้าให้ผมแนะนำก็ของอาจารย์ณัชชาเลยครับ สำนวนที่ใช้ในเล่มอาจจะเป็นวิชาการหน่อย แต่เนื้อหาในเล่มแน่นมากครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป บทที่ 2 โน้ต Natural และเครื่องหมาย Accidental ขอบคุณครับ สวัสดีครับ